สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการผูกเชือก วันนี้เราก็จะมาดู ผูกเชือกประมาณ 3 แบบนะฮะ แบบแรกก็เป็นลักษณะผูกเชือกแบบคล้ายๆว่าผูกเชือกเรืออะไรเงี้ย เป็นตะกรุดเบ็ดอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้เราก็จะมาผูกอยู่ตรงนี้ก็ มีผูกเชือกด้วย มีแมวด้วย แมวเดินนะฮะ เห็นทั้งแมวเดินทั้งนี้ก็ กัดกันเล่นกันนะฮะ ทั้งนี้แหมมันหลายหลาย นะฮะ แมวนู่นนอน เรียงกัน3ตัวนู่นอีกนะ หลายตัวจริงแมวนะฮะ ชุดนี้ก็มีกัดกัน ฮะนวดกันอยู่นะฮะ เรามาดูผูกเชือกดีฝ่านะฮะ เพื่อความไม่เสียเวลานะฮะ สมมุติอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าเป็นตะกรุดเบ็ดนะถ้าเป็นแบบเรือเขาจะเรียกว่าตะกรุดเบ็ดตัวผู้ ถ้าเราผูกลักษณะนี้ใช่ไหม เวลาเรา เรือมันดึงตึงๆเนี่ยมันจะแก้ไม่ออกนะมันจะตึงมากเลย เขาจะมีวิธีการนะฮะ สมมุติว่าถ้าว่า เรือเนี่ยเรือใหญ่มาใช่ไหมอันนี้คือไปที่เรือนะ ทางเนี้ยเส้นเนี้ย อันนี้เราก็จับทางนี้มาเราก็ทำเป็นท่านี้ก่อนเขาเรียกตัวเมียก่อนนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยตัวเมียเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็เป็นอันเนี้ยตัวผู้ แล้วขณะนี้ถ้าเกิดว่าเรือกระตุกแรงๆใช่ไหมก็จะไม่แน่นคือแก้ได้ แต่ถ้าเป็นผูกแบบเกี้ยเผลอๆต้องมีอะไรมางัดพวก ใช้เหล็กงัดอ่ะใช่ไหมว่ามันจะแน่นจนแก้ไม่ออกนะฮะอันนี้ก็เลยว่ามาให้ดูว่าแนะนำว่าสำหรับ คนที่จะผูกเรือหรือผูกอะไรอาจจะแก้ง่ายนะวิธีการนี้หรือผูกดึงรถก็น่าจะได้นะฮะ สมมุตินะฮะสมมุติถ้าเราใช้อาจจะเอาด้านนี้ดึงรถแล้วก็ผูกตะกรุดเบ็ดตัวผู้ไปก่อนแล้วก็เราก็อันนี้ก็เป็นตัวเมียใช่ไหมฮะ เราก็สามารถใช้ดึงรถดึงอะไรโดยที่ว่า ทางนี้เขาจะไม่ตึงมากนะฮะ หรือเราลองผูกเล่นๆดูก็ได้นี่ก็เป็นตัวเมียนะฮะ แล้วก็สลับมาเป็นตัวเมียอีกนะฮะนะก็ทำได้นะฮะ แล้วแก้ง่ายอย่างเงี้ยนะฮะมันจะให้ตัวได้เยอะนะฮะ อันนี้เราก็เป็นนะฮะ ส่วนวิธีการเราจะผูกกับต้นไม้เราก็ผูกได้นะฮะตะกรุดเบ็ดนะฮะหรือผูกกับแป๊บอย่างนี้เดี๋ยวเราทำผูกกับแป๊บให้ดูนี่นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ตัวผู้นะฮะอันนี้ฮะ สังเกตไหมฮะอันนี้อยู่เส้นนี้อยู่ข้างล่างนะฮะเราก็ทำมาขึ้นข้างบน มาใส่นะฮะ อันนี้ตัวผู้นะฮะ อยากให้เป็นตัวเมียเราก็ต้องย้อนกลับมาทางนี้ มาใส่ให้มันตามกันนะฮะด้านนี้นะฮะเนี่ยมันจะเป็นตัวเมียนะฮะ อันนี้เราก็จะสามารถด้านนี้ไปดึง รถดึงอะไรแล้วก็จะแก้ง่ายนะฮะ อันนี้นะฮะอันนี้เป็นตะกรุดเบ็ด ส่วนเงื่อนอื่นก็จะมีอีกสองแบบนะฮะ เงื่อนแบบห่วงแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ถ้าวิธีการเราก็ เราเอา ทำงี้เราก็ นะฮะ สังเกตเราจะมีห่วงนี้ใช่ไหมฮะ ด้านนี้อยู่ด้านล่างนะฮะ นะฮะแล้วก็เอาเส้นนี้ร้อย ขึ้นจากด้านล่างนะฮะแล้วก็มา เข้าด้านนี้แล้วสอดกลับนะฮะ อันนี้เงื่อนนี้ก็ใช้กันอยู่ทั่วไปนะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะ คือพอผูกแล้วจะไม่รูดเข้ามารัดตัวนี้นะฮะ ใช่ไหมฮะจะไม่รูดเข้ามานะถ้ากลัวไม่อยู่ก็ล็อกหัวมันอีกทีก็ได้สมมุตินะฮะ ล็อกมันอีกทีนะฮะ เงี้ยมันก็จะ แน่นนะไม่รูดนะฮะ เดี๋ยวเราทำตะกรุดเบ็ด ตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ตะกรุดเบ็ดแบบกี้มันสามารถใส่ได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใส่ได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้มันง่ายแต่ถ้าเกิดว่าในเสาอย่างเงี้ยมันไม่เอาเชือกไปใส่เนี่ยก็ต้องวนนะฮะ วนอย่างนี้นะฮะอันนี้ ขึ้นบนนะฮะ อันนี้ตัวผู้นะครับถ้าเป็นตัวเมียต้องกลับ นะฮะทางนี้อันนี้เป็นตัวเมียละนะฮะ เขาเรียกกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตามที่เขาเรียกได้เข้าใจ นะฮะ อันนี้เราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งผูกเชือกแบบที่เขาใช้รัด ถังปลารัดอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งถ้าผูกลักษณะนี้สมมติเราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนทำตะกรุดเบ็ดก่อน นะฮะ อันนี้นะฮะเรายาวมาทางนี้นะฮะ ดูยาวมา อันเนี้ยถ้าผูกรัดถังเนี่ยเขาจะมีการล็อก สมมติเขาทำเป็นหูกระต่ายอย่างนี้ใช่ไหม ฮะเพื่อจะได้เอาเชือกอีกด้านหนึ่งมาทำการ คล้องแล้วก็ดึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ดึง ใช่ไหมฮะดึงให้เกิดความแน่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่วิธีการเราก็ ให้สุนัขมันดึงเชือกด้วยฮะอย่างนี้อย่างเงี้ย ดูมันร้ายมาก ฮะ ทำงานยากกันนะเนี่ยดูฮะ การถ่ายวิดีโอก็มีอุปสรรคเหมือนกัน <laughs> โดนดึงเชือกนะฮะมันก็ลำบากเหมือนกันละ ปล่อยมันไปเราใช้นิดหน่อยพอนะเรามาดูต่อนะฮะ อันนี้หูกระต่ายเนี่ย คนใครๆเขาก็มีวิธีการกันแต่เราก็ใช้แบบนี้จะง่ายนะฮะ ถ้าจับแค่นี้เองนะฮะจับแค่นี้นะฮะ เราดูจังหวะให้พอก่อนสมมติเราต้องการทำหูกระต่ายตรงเนี้ยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่นะ ดูนะฮะ แล้วก็พันเข้าไปนะฮะ สองทีนะฮะเนี่ยเราจะได้ละเนี่ยคือหูกระต่ายที่เราจะไป คล้องเชือกดึงนะฮะอันนี้เราทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองดึงอีกทีหนึ่งอันนี้เราทำให้เห็น ก่อนว่ามันลักษณะประมาณนี้นะฮะสังเกตนะฮะ เชือกมันมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จับนี่มาคู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ จับให้เป็นท่านี้ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอกมันจะมาใช้ตรงที่เราพันตรงเนี้ยนะฮะสังเกตไหมฮะ เนี่ยฮะ จับเสร็จนะเราก็เอานี้นะฮะ พันนะสองที 2 ทีก็พอฮะเท่าที่เคยทำมานะฮะ3 ทีก็ สู้2 ทีไม่ได้อีกบางทีนะฮะ เชือกอันนี้มันแข็งนะฮะ เนี่ยเท่านี้มันก็จะอยู่นะฮะสมมุตินะ ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะฮะส่วนมากนะ เนี่ยเขาดึงรัดอะไรนะฮะแล้วเวลาเลิกใช่ไหม มันก็จะไม่มีอะไรนะฮะ มันจะหลุดแบบง่ายเดี๋ยวเราไปลองดึงกับต้นไม้ดูนะฮะ <coughs> มันจะได้มีการดึงให้ดูที่ชัดเจนนะฮะ เนี่ยเรารถนี่เก็บก่อน อันนี้ก็ทำมาเป็นพิเศษนะฮะรถนี่ทำเพื่อขนหินโดยเฉพาะ <laughs> เอาเหล็กมาประกอบ นะฮะรถล้อคู่ นะฮะขนหินยังหนัก นะฮะออกพิเศษ ออกเอง นะฮะไม่ค่อยมีอะไร นี้เราก็จะมาดูอันนี้ทีนี้เรามาดูต้นนี้ว่าเล็กก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะดึงต้นนู้นกลับมานะฮะ อันนี้เราก็สมมุติเราผูกเป็นห่วงไปนะฮะ ห่วงไป นะฮะ โอเคละเราก็มาทางนี้ต่อ นะฮะ ทำอันนี้ ทำอันนี้นะฮะทำห่วง จะดูว่าเราจะดึงลักษณะไหนนะฮะอันนี้เราพันเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้น่าจะไม่ยากนะฮะ เราก็เอาปลายเชือกทางนี้นะฮะเดี๋ยวดึงก่อน เพราะตอนนี้ปลายเชือกเราถูกสุนัขมันเอาไปใช้อยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะฮะเก็บเชือกก่อน ทิ้งตรงนี้ก่อนนะฮะเราปลายเชือกนี่มาอ้อมต้นไม้ นี่ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ นะฮะ สมมุตินะ แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นการดึงละ ใช่ไหมฮะ เนี่ยเป็นการดึงนะฮะอันนี้คือเย่อให้ดึงให้ตึง นะฮะ ดึงให้ตึงใช่ไหมฮะ นะฮะอันนี้พอดึงได้ที่ใช่ไหมเราก็สามารถจะล็อกแถวนี้ได้นะฮะ ส่วนวิธีการผูกอาจจะมี หลากหลายฟันนี้แต่ที่เราให้ดูก็คือเราต้องการให้ดูตรง จุดนี้จะให้ง่ายแค่นั้นเองฮะทำตรงนี้ให้ง่าย ก็คือทำห่วงตรงนี้นะ เนี่ยนะฮะทำให้มันง่ายๆ นะฮะ เพราะว่าถ้ามันทำยากเดี๋ยวมันจะลืมนะฮะ แค่จับมา จับคู่มาเงี้ยบีบมาเฉยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะจับ แล้วจับอันข้างหน้านะฮะ อันนี้ไปไว้ข้างล่าง นะแล้วพันขึ้นนะฮะเข้าข้างในนะฮะ เข้าข้างในอีกทีหนึ่ง เนี่ยฮะแค่นี้เอง นะฮะ เนี่ยอยู่ละ นะฮะ ที่มาแนะนำเพราะว่าบางที เคยใช้วิธีพันแบบซ้ายมือขวามืออย่างเงี้ย มันไม่ถนัดก็เลยเอาวิธีที่ถนัดเนี่ยมา ให้ดูว่า แบบนี้มันถนัดดีมันอาจจะเหมาะสมกับบางคนนะฮะที่ชอบ ส่วนวิธีการผูกก็อาจจะบางคนก็ผูกได้ดีกว่านี้ก็มีนะฮะ โอเคครับก็จบคลิปเท่านี้ละครับสวัสดีครับ